เฮ้ยตัวอะไรอ่ะหุ้ยเฮียสัตว์ประหลาดสามตาสวัสดีครับอยู่ผมนักคุงนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Biomutant นะครับผม
Must be the world that it chewed off out of its way.
กับสัตว์ประหลาดสามหัว ไอตัวไฮ ดราป่ะวะไฮดราเอาเฮ้ยไปไหนแล้ว
Trick to
เชี่ยแม่งมุดดินไปแล้วเหรอหรือหายไปแล้ว หุ้ยไปดีกว่าครับเผื่อเจอ อยู่แถวนี้เปล่าอยู่แถวนี้เปล่าไปไหนแล้วว่าไปไหนแล้วว่า โอ้ยตอนนี้เราอยู่ในเมืองอะไรเนี่ยหุ้ยอะไรเอ่ย เมืองร้างเหรอเหมือนเมืองนี้จะถูกทำลายทิ้งไปแล้วนะครับผมดูดีมีควันไหม้มีรอยไหม้อยู่แสดงว่าต้องมีคนมาเผา เอาแล้วเจอคนซากคนอยู่ด้วยอะไรอะ ช่างแม่งอะไรกันปล่อยแม่งตายอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีจ้ะสวัสดีด้วยอุ้ยตัวอะไรอะ อุ้ยตัวเทพกับตัวมารบ้าใช่ไหมตัวสวรรค์กับตัวนรกตัวแบบฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีเฮ้ยดูไปดูมาเหมือนเขี้ยวกุดเลยอะเขี้ยวกุดกับอะไรนะ เขี้ยวกุดกับ ไอ เพลิงนวลอะไรอย่างเนี่ยตัวขาวตัวดำ เอาว่าได้อะไรมาแล้วว่า unlock อะไรมาแล้วว่า unlock ของเหรอได้ของมาใหม่ปะ เฮ้ยอะไรอะ
There's Mr. Date again. He must have.
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปทำผูกสัมพันธมิตรกับฝั่งนี้นะครับฝั่งของโชกุนฝั่งของตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไงตัวเนี้ย เชี่ยหน้ามันเหมือนตัวร้ายเลยวะ <laughs> ตัวร้ายบ้างวะ
He urges
I want need protection ฉันไม่ต้องการการป้องกันอะไรวะ <laughs> ช่างแม่งละไปดีกว่า แป๊บนึงนะขอยิงแถมหน่อยมึงตายมึงตายมึงเฝ้าประตูกันเหรอมึงคนเฝ้าประตูใช่ปะยิงแม่งดิยิงแม่งก่อนไปนี่ฟันแม่งฟันไม่ได้วะ ฟันไม่ได้ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในกำลังอยู่เราย้อนกลับไปตอนเด็กนะครับแล้วตอนนี้เราขี่หลังแม่เราอยู่นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็เล่นเป็นแม่อยู่นะครับเรากำลังว่ายน้ำไปที่จุดใหม่อุ้ยเหี้ยตัวระเบิดอุ้ยเหี้ยตัวระเบิดตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยอุ้ยเกือบตายเอาเฮ้ยแม่หาย เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยกูจะจมน้ำแล้วไปแล้วเกาะเรียบร้อยเกาะ เชี่ยแม่งโผล่มาอีกแน่เลยว่ะ ไปทางอื่นได้ปะไม่ได้อีก อะไรอ่ะหุ้ยเหี้ยอุ้ยโอ้โหตัวสัตว์ประหลาดใต้น้ำเหรอตัวเงินตัวทองวะเนี่ยโอ้โหเอาเฮ้ยแม่เราล่วงไปแล้วนะฮะ แบบโดนทุบ แต่เราอยู่ข้างหลังเราไม่โดนอะไรนะครับผมอุ้ยชิบหายแล้วช่วยไม่ได้ด้วยอุ้ยช่วยไม่ได้ว่ะตัวเราเล็กเกินไปอ่ะ
Death is not to be feared by one who has lived life with a pure heart. A part of her will live on in you.
อะไรวะเนี่ยอ้าวตายเหรออ้าวต้องปล่อยตายอ่ะช่วยไม่ได้นะครับตัวเราเล็กเกินไป อ่ะ
Creature is hungry for more.
The creature is hungry for more ก็คือว่าไอ้สัตว์ประหลาดใต้น้ำนี่มันหิวมากนะครับผมมันก็เลยอาละวาดบ้าบอคอแตกนะอ้าว
Nothing is going to stand in its way now.
ตายปะเนี่ย
If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next.
โอเคนี่ไงสัตว์ประหลาดเชี่ย
Real sacrifice comes from love
อ๋อตอนนี้เราหนีมากับพี่นะครับ
and necessity when all other options are exhausted.
ใช่พี่เราปะ พี่เราหรืออะไร หรือญาติเราวะ เฮ้ยโอ้โหเชี่ยโดนซับไฟ
The ultimate test of conscience
ฟ้าผ่า สัตว์ อะไรเนี่ยแม่งหันมา
is the willingness to give up anything to save what you truly
ด่ากูด้วยเดี๋ยวยังไง เฮ้ยสัตว์ประหลาดเชี่ยสัตว์ประหลาดแม่งตามมาโอ้โหน่ากลัวสัตว์ เฮ้ยพี่อะไรอะ เฮ้ยพี่เราช่วยชีวิตแล้วว่ะ พี่จับเราโยนขึ้นมาว่ะทำไมอะพี่จะส
What you do for yourself dies with you.
ู้ให้แล้วพี่ก็จะตายตรง นี้ปะเนี่ย
What you do for your kin remains
เชี่ย
and makes you immortal.
อุ้ยเฮ้ยเชี่ยมาแล้วไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยโดนจับขาโอ้โหตกไปอย่างนั้น กระดูกหัก โดนแดกอะดูทรง อ๋อเป็นแบบความจำในวัยเด็กนะครับว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครตัวนี้นะครับผมที่แม่มันตายเพราะว่าโดนสัตว์ประหลาดใต้น้ำ
As the moment fades and is lost,
ทำร้ายแล้วก็ ขึ้นมาไม่ได้นะครับ
the only thing that remains is loneliness.
แล้วก็พี่ชาย มันหรือพี่ชายหรือเปล่าไม่รู้ก็เรียกว่าพี่ชายไว้ ก่อนก็คือโดน
It doesn't mean you'll forget your past.
แบบสัตว์ประหลาดแบบ ดึงเอาไว้ทัน
It simply means you need to move on.
เพราะว่าพี่ชาย เราช่วยชีวิตเราเอาไว้ นะครับโดยการที่แบบโยนเราขึ้นมาบนต้นไม้นะครับผมแล้วพี่ชายเราก็ขึ้นมาทีหลังแต่แบบไม่รอดไม่ทันโดนสัตว์ประหลาดแม่งดึงลงไปตัดฆ่าก่อน เชี่ยเอาว่ะเนื้อเรื่องก็มาว่ะเนื้อเรื่องก็ดีว่ะภาพก็สวยว่ะสุดยอดปะล่ะ เจอแก๊งอะไรในแก๊งเด็กซิ่งเหรอมาสวัสดีแก๊งเด็กซิ่งทำอะไรกันอยู่อ่ะจับไดโนเสาร์กันเหรอ จับไดโนเสาร์กันเหรอขอแจมด้วยได้ปะขอแจมด้วยขอแจมด้วยไดโนเสาร์อ่ะเอ้ยเชี่ยมาอุ้ยสัตว์ประหลาด ไม่ใช่ไดโนเสาร์ว่ะตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวเลยฟลับฮัมอะไรอย่างเนี่ยอุ้ยฟลับหำฟลับหำไอตัวฟลับหำไอหำมึงตายเนี่ย ไอหำไอ้โอ้โหเลี้ยนลิ้นแม่งอุ้ยลิ้นอุ้ยลิ้นเป็นไฟด้วยว่ะ เชี่ยนี่มันเบิร์นเบบี้เบิร์นนี่ว่ะอะไรไหมนะ ยิงแม่งเลยมาอุ้ยอุ้ยโดนหางโดนหางอุ้ยโหหลบไปดิจิตอลมา อุ้ยเชี่ยสัตว์ประหลาดอุ้ยอุ้ยยิงแม่งยิงแม่ง ยิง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  ซื้อได้ด้วยน้องพี่มีปืน มากูระยะใกล้ไม่ได้กูขอปืนแต่แป๊บนึงนะขอฟันหางฟันตูดมันก่อนอุ้ยเชี่ยเหม็นตูดเย่เหม็นตูดเหม็นตูดเหม็นตูดมายิงแม่งเลยยิงแม่งยิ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 งเอาจริงๆแค่ยืนเฉยๆแล้วก็ยิงแม่งก็ตายแล้วนะอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งกระโจนใส่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเลือดจะตายแล้วฮิว อุ้ยฮิวอุ้ยเอาเฮ้ยแตกเอาเฮ้ยโอ้โหฮิวอะไรของมึงเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเรียบร้อยอร่อยเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องมาสู้กับไอ้ฟลับหำต่อนะครับไอ้ฟลับหำมึงฆ่ากูเมื่อกี้มากูอยู่เอาเงี้ยแหละ กูเข้าใกล้ไม่ได้กูเอาปืนยิงแต่แป๊บนึงนะอยากฟันแม่งสักทีนึงมือมากูแค้นกูแค้นอุ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่ง กูยิงก่อนแล้วกันมายิงดูไกลๆอย่างเงี้ยแหละ <laughs> โกงกูโกงเพราะกูมีปืนมา ถ้าเกิดเรายิงอย่างเดียวคงไม่ได้อรรถรสงั้นขอฟันด้วยแล้วกันมานี่มากูต่อให้ ระยะประชิดก็ระยะประชิดด้วยกันดิอุ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหแม่งกรงเล็บแม่งฟันเมื่อกี้ดีนะหลบทัน โอ้โหยิงรัวๆใส่หัวแม่ง <laughs> ตายตายมึงตาย ตายแน่ไอ้ฟับหำไอ้ฟับหำไอ้ฟับหำมึงอุ้ยหลบแบบดิจิตอลไอ้ฟับหำเอ้ยมาโอ้โหแม่งโหพ่นไฟด้วยพ่นไฟขัวมึงขัวมึงขัวมา อุ้ยหุยหุยไม่ไหวว่ะ อาวุธมีแค่นี้ยิงปืนใส่แม่งเลยรัวปืนกระสุน อุ้ยหุยอุ้ยโอ้โหโอ้โหแม่งโอ้โหแม่งบ้าโอ้โหแม่งพ่นควันสีเขียว จะพูดสีแดงนะเมื่อกี้จะพูดสีแดงนะ
Feeling so much better.
อุ้ยอุ้ยนี่ไง quick heal โอ้เลือดเราเต็มด้วยเลือดมันเหลือแค่นี้อย่าหวังว่าจะรอดเลยน้องอุ้ยปืนพี่มีไฟปืนติดไฟด้วยว่ะอุ้ยตายโอ้โห level up เลยอะ โหปืนติดไฟโคตรเฟี้ยวอะไรเนี่ยขอบคุณเหรอ ขอบคุณมากนะที่มาช่วยหมู่บ้านของเรา ไม่เป็นไร ข้าเป็นสุภาพบุรุษ ข้าต้องมาช่วยอยู่แล้ว โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องผ่านอุโมงค์ไปได้ให้ได้นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ต่อยอุโมงค์แตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับว่าเราจะประชนภัยไปเจออะไรต่อในอุโมงค์ใต้ อุโมงค์นี้นะครับแสนลึกลับ
Tunnels like this still carry echoes from the past.
งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย